สวัสดีครับผมเพื่อนๆที่รักที่ขายของอยู่บนเว็บไซต์ eBay ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ในเรื่องของการ Drop Ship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  นะครับอ่า Drop Ship อ่าจากประเทศไทยนี่แหละครับไป eBay นะครับผมอ่าไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เราก็ไปลุยกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เพื่อนๆก็ต้องทำความรู้จักกับซัพพลายเออร์ที่เพื่อนๆจะทำการ drop ship ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ add ไลน์เขานะครับก็ขอไลน์เขาถ้าเกิดว่า สั่งจาก Shopee สั่งจาก Shopee มาก่อนนะครับ แล้วก็เคยส่งสินค้าประเภทนั้นมาก่อน แล้วก็ชั่งน้ำหนักให้รู้รู้น้ำหนักก่อนนะครับ แล้วก็เวลาส่งสินค้าครั้งต่อไปก็ขอไลน์เขาให้เขา แนบ ไลน์มาในในกล่องด้วยบางทีแบบเรา เราขอไลน์เขาตรงๆทางแชทใน Shopee อ่ะมันจะแบบเอ่อน่าเกลียดเกินไปหรือว่าเดี๋ยวเขาอาจจะโดนบล็อก จาก Shopee ได้อะไรประมาณนี้คือเขาขายไปอยู่แพลตฟอร์มไหนก็ขายก็ขอไลน์เขานะครับผมขอช่องทางการติดต่อเขาพูดง่ายๆเถอะเสร็จแล้วเมื่อท่านได้ออเดอร์สินค้าตัวนั้นมาแล้วอะครับก็ ก็นี่เลยครับก็คือโหลเอ่อเข้าไปนะครับโหลดใบแปะหน้าจาก C-Pass นะครับโหลดใบแปะหน้าจาก C-Pass ปุ๊บ อ่าพอพิมพ์มาว่าใบแปะหน้าก็จะโหลดลงมาเนาะโหลดลงมาเสร็จแล้วปุ๊บอันนี้สำหรับขอย้ำนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้ถ้าใครที่รู้แล้วที่เก่งแล้วก็ ก็ฟังผ่านๆได้เลยหรืออาจจะข้ามได้เลยนะครับผมอ่าเสร็จแล้วปุ๊บ อ่าพอได้ใบป่าหน้ามาแล้วครับ นี่ครับ ปกติครับถ้าเป็น LINE Official ครับถ้าเป็น LINE Official ในลักษณะนี้นะครับอืม ก็จะไม่ขึ้นแบบให้เราโหลดไปเนาะอ่าประมาณนี้นะอ่าเพื่อนเพื่อนนะครับก็ต้องโหลดนะครับพอพอเออได้ได้ใบป่าหน้า เสร็จแล้วก็ก็ต้องมาที่คีปก่อนนะครับมาที่คีปเสร็จแล้วก็ ค่อยโหลดใบป่าหน้าแล้วค่อยแชร์ไปนะครับผมนี่นะครับอ่า ปั๊บอืม เนี่ยครับเสร็จแล้วค่อยเข้าไปในไลน์ในโทรศัพท์เราแล้วเราค่อยอ่าแชร์ไปก็ได้นะครับผมอ่าอ่า และก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องแบบคือเอ่อเข้าไปเอ่อคือคำนวณราคาค่าขนส่ง แล้วก็โอนค่าขนส่งไปให้เขาด้วยนะครับผมพร้อมกับค่าสินค้า ก็ตกลงราคากันให้ดีนะครับเออว่าเขาจะมีบวกค่าบริการเพิ่มไหมอะไรยังไง นะครับผมเอออันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ผมอ่าทำอยู่นะครับอ่าวันนี้ผมก็มีอยู่อ่าสองออเดอร์นะครับ ซึ่งเป็นออเดอร์หนึ่งเนี่ย จะเป็นลักษณะ drop ship อย่างนี้นะครับ ก็คือส่งไปให้เขา นะเออก็ประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าผมไม่สามารถเปิดเผยออเดอร์ได้เพราะว่ามันเป็นสินค้าเฉพาะกลุ่ม นะครับผมต้องขออภัยจริงๆนะครับ มันเป็นสินค้าเฉพาะกลุ่มจริงๆนะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็ มาสั้นๆนะครับ แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆที่ฟังคลิปจนจบนะครับ มีสุขภาพที่แข็งแรงสดใสร่ำรวยกันทุกคนนะครับ แล้วยังไงก็ ขอฝาก LINE กลุ่มข้างล่างใต้วิดีโอนี้ไว้ด้วยกันแล้วกันครับ เป็น LINE กลุ่มที่แบบแชร์เรื่องประสบการณ์ในการ ขายสินค้าบนเว็บไซต์ eBay นะครับผมถ้าหากใครมีข้อสงสัยประการใดก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ bye bye ไปแล้วครับ